สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวครับคุณผู้ฟังเราก็มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพการที่โรคที่มาจากในส่วนของสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับรวมไปถึงในส่วนของโรคไข้หวัดเองโรคโควิด -19 นะครับที่ยังอยู่กับเราอย่างแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการดูแลสุขภาพนะครับในทุกวันเองเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญแล้วก็คำนึงถึงโภชนาการต่างๆที่เราต้องรับประทานอาหารที่ต้องเป็นประโยชน์ต่อร่างกายรวมไปถึงการพักผ่อนนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงและสามารถนะครับต่อต้านนะครับกับโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาในส่วนของกระทบกับภูมิคุ้มกันของเราได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ทราบกันดีอย่าลืมดูแลสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยนะครับ แล้วพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ได้มีการให้คณะกรรมการนะครับบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดขับเคลื่อนแผนเร่งด่วนนะครับด้านการบำบัดรักษาตามนโยบายของทางรัฐบาลทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดครั้งที่ 1 2566โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับและก็ในส่วนของนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานและกระทรวงศึกษาธิการกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมการปกครองกรมคุมประพฤติกรมราชทัณฑ์กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรมการแพทย์กรมควบคุมโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกรมสุขภาพจิตสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากรุงเทพมหานครและการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปถึงสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับโดยนายอนุทินกล่าวนะครับว่ารัฐบาลนะครับกำหนดให้การป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติเร่งด่วนที่ต้องมีการดำเนินการโดยเน้นการแก้ไขปัญหาตามหลักสากลนั่นก็คือมาตรการลดปริมาณยาเสพติดลดความต้องการยาเสพติดและลดอันตรายจากยาเสพติดซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการดำเนินการนะครับผ่านกลไกคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดและคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถนะผู้ติดยาเสพติดโดยที่ประชุมนะครับได้มีมติที่เห็นชอบในแผนเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยให้สำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัด เร่งจัดตั้งศูนย์คัดกรองนะครับทั้งใน สังกัดของกระทรวงสาธารณสุขและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ครอบคลุมนะครับทุกตำบลและร่วมมือกับในหน่วยงานในพื้นที่ที่จัดบริการบำบัดรักษาฟื้นฟูและติดตามนะครับผู้ป่วยติดยาเสพติดโดยจะมีส่วนร่วมนะครับของทางชุมชนรวมไปถึงนะครับให้ครอบคลุมทุกตำบลและมีการประสานงานกับหน่วยงานในจังหวัดนะครับเพื่อเป็นการสำรวจนะครับและว่าตรวจสอบในการยื่นขึ้นทะเบียนนะครับผู้ฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับรวมไปถึงระดับตำบลอีกด้วย ด้านนายอนุทินกล่าวต่อนะครับว่าสำหรับในส่วนของการเตรียมการเพื่อเป็นการรองรับการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดในพื้นที่นะครับให้โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทุกแห่งจัดให้มีหอผู้ป่วยจิตเวช และยาเสพติดควบคุมทุกจังหวัดซึ่งปัจจุบันนะครับดำเนินการไปแล้วกว่า 50% จะเร่งรัดในการดำเนินการเปิดให้ครบในเร็วที่สุดรวมไปถึงนะครับมีการจัดตั้งกลุ่มงานจิตวิทยาและยาเสพติดหรือว่ามีหน่วยงานนะครับรับผิดชอบนะครับในการดูแล บำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลชุมชนให้ครบทุกแห่งและประสานความร่วมมือในภาคีเครือข่ายให้มีการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อเป็นการสนับสนุนดำเนินงานนะครับสถานฟื้นฟูและเครือข่ายในจังหวัดให้เป็นที่ฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดแบบระยะยาวนอกจากนี้นะครับยังได้มีการจัดทำอนุสัญญากฎหมายลำดับรองภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติด 9 ฉบับซึ่งขณะนี้นะครับมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายแล้ว 6 ฉบับอีก 3 ฉบับอยู่ระหว่างการเร่งรัดเพื่อเป็นการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อการพิจารณาและประกาศใช้ราชกิจจานุเบกษาต่อไปและยังได้มีการจัดตั้งนะครับคณะอนุกรรมการกฎหมายและรับเรื่องร้องเรียนนะครับด้านการบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและคณะทำงานในแต่ละจังหวัดรวมไปถึงนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายและการพัฒนาวิชาการมาตรฐานและก็คุณภาพการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดจัดตั้งและก็รองรับคุณภาพศูนย์ครับคัดกรองสถานพยาบาลสถานฟื้นฟูสมรรถภาพศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมและรวมไปถึงนะครับการพัฒนาศักยภาพนะครับบุคลากรเพื่อให้เกิดการทำงานที่เกิดผลโดยเร็วที่สุดสำหรับในส่วนของบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการนะครับได้มีการกำหนดมาตรการในการควบคุมป้องกันไม่ให้นะครับบุคลากรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและมีระบบคัดกรองผู้ใช้ยาเสพติดและการระบบบำบัดรักษาฟื้นฟูภายในหน่วยงานอีกด้วยอย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังปัญหายาเสพติดเองเนี่ยทั่วโลกเนี่ยพบปัญหานี้อย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงประเทศไทยนะครับที่ปัญหายาเสพติดก็อยู่กับประเทศไทยมาค่อนข้างเวลานานนะครับคุณผู้ฟังหลายๆรัฐบาลนะครับหลายๆหน่วยงานหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยพยายามอย่างมากนะครับที่จะขจัดยาเสพติดเนี่ยออกจากประเทศให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงนะครับไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่ออนาคตต่อการดำรงชีวิตและเกิดอันตรายต่อชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราเองเนี่ยก็ควรสอดส่องดูแลแล้วก็คอยสังเกตนะครับว่าบริเวณและรอบบ้านของเราเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหมหรือว่ามีการค้ายาแถวบ้านเราหรือเปล่าถ้าหากพบเบาะแสหรือว่าสงสัยอะไรสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับได้มีการสั่งเร่ง upskill ทำงานแทนแท่นขุดเจาะนะครับเพื่อเป็นการส่งออกไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียเป้าหมายกว่า130 คนทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นย้ำให้ทางกระทรวงแรงงานต้องฝึกทักษะฝีมือให้แก่แรงงานในสาขาอาชีพที่ตลาดแรงงานมีความต้องการทั้งตลาดแรงงานในประเทศและต่างประเทศซึ่งแรงงานไทยนะครับจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมก่อนไปทำงานที่ต่างประเทศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งนี้นะครับประเทศซาอุดิอาระเบียเองครับก็มีความต้องการแรงงานในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นปิโตรเลียมก่อสร้างและภาคบริการนะครับนั่นก็คือการดูแลสุขภาพนวดสปาโรงแรมการประกอบอาหารซึ่งกระทรวงแรงงานนะครับมีเป้าหมายในการจัดส่งแรงงานที่มีฝีมือและกึ่งฝีมือนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศพร้อมทั้งสร้างโอกาสในการพัฒนาทักษะต่างแดนเพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งและประสบการณ์ให้แก่แรงงานไทยดังนั้นนะครับการส่งเสริมการมีงานทำโดยทางด้านของการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศนับเป็นอีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนที่สำคัญในการบรรเทาปัญหาการว่างงานในประเทศไทยด้วยนั่นเองและรวมไปถึงนะครับยังสามารถนำเงินตรานะครับเข้าประเทศได้นับเป็นประโยชน์นะครับอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของไทยจึงมีการมอบหมายให้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายจัดฝึกอบรมนะครับให้แก่แรงงานที่กำลังว่างงานหรือว่าแรงงานที่สนใจที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศทางด้านของนายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางด้านของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีการรับมอบหมายนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้ดำเนินโครงการยกระดับสมรรถนะแรงงานในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศซาอุดิอาระเบียตั้งเป้านะครับ130 คนซึ่งในวันนี้เองนะครับได้มีการเปิดโครงการดังกล่าวนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการฝึกอบรมนะครับแบ่งออกเป็น 5 รุ่น รุ่นละ 26 คน ระยะเวลานะครับ144 ชั่วโมงดำเนินการนะครับฝึกโดยวิทยากรผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญและให้คำแนะนำทางด้านการบริหารงานการเงินและก็วิศวกรรมนะครับทั้งนี้นะครับทางบริษัทที่มาฝึกอบรมเองนะครับก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับประเภทการค้าขายนะครับนั่นคือการขายส่งขายปลีกการซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์และให้บริการทางด้านของการขายเครื่องจักรและอุปกรณ์งานวิศวกรรมโยธางานเหมืองแร่และงานก่อสร้างอีกทั้งนะครับยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ฝึกอบรมและสถานทดสอบฝีมือแรงงานอีกด้วยโดยผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของการผลิตน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติความปลอดภัยในการทำงานในแท่นขุดเจาะความรู้และเทคนิคนะครับในการทำงานพื้นฐานของการดำรงชีวิตในต่างประเทศและการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนไปทำงานที่ต่างประเทศซึ่งการฝึกอบรมรุ่นที่1นะครับดำเนินงานมาแล้วกว่าตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาและรุ่นที่4นะครับจัดฝึกอบรมนะครับตามแผนที่กำหนดไว้ซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 24 ธันวาคม 2565 นี้ เมื่อฝึกจบแล้วนะครับจะได้เข้ารับการฝึกอบรมฝีมือ แล้วก็พัฒนาทักษะด้านอื่นๆต่อไป เพื่อที่จะทำให้ตัวแรงงานเองนะครับมีทักษะฝีมือ และเป็นที่ต้องการและตอบโจทย์ต่อความต้องการของตลาดแรงงานด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับทุกๆอุตสาหกรรมเลยหรือว่าทุกๆผู้ประกอบการรวมถึงแรงงานเองนะครับทุกท่านเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากจะต้องให้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวเดินต่อไปได้ หรือว่าทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้น เราก็ต้องมีการพัฒนาทักษะต่างๆ หรือว่าเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของกลยุทธ์ การเปลี่ยนแปลงของตลาด และความต้องการของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากเรามีการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้ทันต่อตลาดแล้วก็รู้ทันต่อโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง อีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของกรมวิชาการเกษตรนะครับได้แสดงถึงความพร้อมในการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่การเป็นผู้นำเมล็ดพันธุ์พืชผักเขตร้อนนะครับคุณภาพสูง หรือที่เรียกว่า King of Tropical Seed ทางด้านของนายรพีพัฒน์จันทร์ศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตร ประชุมหารือนะครับกับนายกสมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ไทย สมาคมเมล็ดพันธุ์พืชภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก พร้อมกับประธานคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องมากมาย ในส่วนของโครงการ King of Tropical Seed โดยที่ประชุมเอเปกนะครับระดับสูงด้านเทคโนโลยีชีวภาพการเกษตร เดินหน้าตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี ในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีชีวภาพระดับสูง ร่วมกันกับเทคโนโลยีการเกษตรและการผลิต ประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับในส่วนของ SDG และ BCG Model ตลอดจนนะครับความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน สู่เป้าหมายความมั่นคงทางด้านอาหารในปี 2030 โดยมีความร่วมมือนะครับในการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพระดับสูง เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพและผลผลิต และเป็นศูนย์กลางนะครับในส่วนของเมล็ดพันธุ์พืชของภูมิภาคเศรษฐกิจเอเปกที่จะสอดรับกับนโยบายของนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางด้านของท่านอธิบดีกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์รองรับการเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ของภูมิภาคเศรษฐกิจเอเปกที่จะนำไปสู่การเป็นผู้นำเมล็ดพันธุ์พืชนะครับผักเขตร้อนคุณภาพสูงต้องเกิดความร่วมมือระหว่างกรมวิชาการเกษตรภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนให้เมล็ดพันธุ์ไทยนะครับสู่สากลโดยพัฒนาระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชสนับสนุนให้เกษตรกรได้ใช้พันธุ์พืชที่ใหม่และคุณภาพดีตรงต่อความต้องการและมาตรฐานในราคาที่เหมาะสมนะครับตั้งเป้าในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชนะครับผักเขตร้อนคุณภาพสูงมูลค่าสูงถึง 15,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังการพัฒนาระบบการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์การตรวจสอบนะครับการรองรับคุณภาพเมล็ดพันธุ์และสุขอนามัยพืชในระดับสากลเพื่อการค้าเมล็ดพันธุ์ภายในประเทศและการนำเข้ารวมไปถึงการส่งออกผ่านระบบ New DOA SNW หรือว่าในระบบของ e-Phyto ปัจจุบันนะครับทางกรมวิชาการเกษตรนะครับได้มีหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขรองรับในการออกใบอนุญาตและใบรับรองสุขอนามัยพืชเพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับให้ทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนให้เมล็ดพันธุ์ไทยเนี่ยสามารถเข้าสู่ระดับสากลได้ ทางด้านของกรมวิชาการเกษตรครับก็มีห้องปฏิบัติการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์จำนวน3แห่ง และรวมไปถึงนะครับในด้านของการพัฒนาบุคลากรด้านเมล็ดพันธุ์กรมวิชาการเกษตรร่วมมือกับสมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ไทยและภาคเอกชนอื่นๆพัฒนาบุคลากรนะครับทางด้านของการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์และการตรวจสอบนะครับสุขอนามัยเมล็ดพันธุ์ที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการผลิตและการส่งออกเมล็ดพันธุ์นะครับรองรับของการเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์นอกจากนี้นะครับการใช้โมเดล Biotechnologies โดยเฉพาะในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญจะเป็นการปรับปรุงแก้ไขนะครับพระราชบัญญัติในการคุ้มครองพันธุ์พืชเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการลงทุนในด้านการปรับปรุงพันธุ์และการผลิตเมล็ดพันธุ์ผสมเปิดนะครับที่มีมูลค่าสูงจะมีหนทางที่จะมีการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับให้เป็นผู้นำได้อย่างแน่นอนโดยในช่วงท้ายนะครับท่านอธิบดีพูดถึงในส่วนของผลการประชุมในครั้งนี้ครับว่าจะทำให้เกิดความร่วมมือนะครับระหว่างภาครัฐและเอกชนช่วยกันในการผลักดันทางการค้าและการลงทุนในยุคสมัยของสังคมดิจิทัลเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยชาวเกษตรกรเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารเพื่อเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นผู้นำซึ่งจะเกิดประโยชน์นะครับสูงสุดนะครับแก่เกษตรกรและเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารและก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับเป็นศูนย์กลางของอาหารของโลกได้อีกเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการที่ทางที่ประเทศไทยเนี่ยได้มีการพัฒนาระบบในเรื่องของเกี่ยวกับอาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางได้นะครับอย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังประเทศไทยเนี่ยมีผลไม้หรือว่ามีอาหารตามฤดูกาลที่มากมายที่จะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้การพัฒนาระบบด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานะครับสามารถส่งออกได้มากยิ่งขึ้นและมีผลผลิตในประเทศที่มีคุณภาพที่ดีและสามารถตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคได้รวมไปถึงราคานะครับที่มีการส่งออกก็ปรับราคาเนี่ยตามคุณภาพแล้วก็ตามความต้องการของตลาดเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับถ้าหากเราทำคุณภาพที่ดีแล้วและตลาดรองรับอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าก็สามารถทำให้ธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่ติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญร่วมพิธี ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี 2565 ในวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เวลา 9:29 น.ณ วัดเขมาภิรตาราม ราชวรวิหาร ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่ กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี 157-2-07619-6 หรือบริจาคได้ในวันพิธี
กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตราพระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด สู่อ้อมกอดรักแท้แด่ชนหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน